ทุกคนครับมีเรื่องให้ฮือฮาอีกแล้วนะฮะล่าสุดนั้นเกี่ยวข้องกับพระเอกหนุ่มคนนี้ครับนั่นก็คือหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒจากช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะเจ้าตัวนั้นได้โดดมาเล่นซีรีส์วายนะครับกับต่างค่ายแถมในอินสตาแกรมของตนเองนั้นนะฮะเจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพ contact ที่เป็นค่าย BeOnCloud อีกด้วยเกิดอะไรขึ้นติดตามกับ Recap คมชัดลึกบันเทิงดีกว่าครับ อย่างที่หลายๆคนได้ทราบกันดีนั้นนะฮะสำหรับหนุ่มเจษนั้นนะครับเป็นพระเอกนักแสดงชื่อดังจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับแต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนั้นนะฮะได้ออกมาโพสต์ภาพในอินสตาแกรมครับผมซึ่งเป็นภาพคู่นะฮะกับนักแสดงซีรีส์หนุ่มชื่อดังอีกหนึ่งคนครับผมซึ่งเป็นค่ายซีรีส์วายชื่อดังนะฮะที่หลายคนนั้นน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือหนุ่มไบเบิลนั่นเองครับโดยซีรีส์นะฮะที่หนุ่มไบเบิลและก็หนุ่มเจษนั้นนะครับได้ร่วมแสดงก็คือซีรีส์เรื่องว่า โฟร์ Minutes นั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะแต่เดิมทีแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่หลายๆคนนั้นจับตามองอย่างมากครับเพราะว่าเป็นซีรีส์คู่นะฮะระหว่างไบเบิลกับบิวนั่นเองครับผมซึ่งเป็นอดีตคู่จิ้นครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะหากจำกันได้สำหรับบิวนั้นนะครับก็ต้องขอถอนตัวนะฮะออกจากค่าย BeOnCloud ไปเพราะเกิดปัญหาส่วนตัวนั่นเองครับทำให้คู่จิ้นทั้งคู่นี้นะฮะเหลือเพียงแค่ตำนานครับจนภาพล่าสุดนั้นนะฮะก็เกิดภาพหนุ่มไบเบิลและก็หนุ่มเจษนั้นนะครับมาประกบคู่พร้อมกันในซีรีส์เรื่อง โฟร์ Minutes นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากเรื่องของการร่วมงานต่างค่ายแล้วนะฮะเมื่อเลื่อนฟีดขึ้นไปเห็นนะฮะในอินสตาแกรมของหนุ่มเจษนั้นนะครับปรากฏครับว่า contact เนี่ยหนุ่มเจษนั้นนะครับได้ขึ้น contact เป็นของบ้าน BeOnCloud ทำให้หลายคนนั้นตั้งคำถามครับว่าเอ๊ะสัญญาระหว่างเจษกับทางค่ายต้นสังกัดอย่างช่องวัน สามสิบเอ็ด นั้นเกิดอะไรขึ้นหนุ่มเจษออกจากค่ายจริงหรือเปล่านะฮะเรื่องนี้นั้นต้องรอหาคำตอบกันสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นเองฮะ และเมื่อตัดภาพไปที่โลกออนไลน์อย่าง เทรน X นั้นนะครับเรียกว่าสร้างความฮือฮาไม่เบาครับผมกับตัวอย่างโปรโมทซีรีส์นะฮะทั้งในส่วนของหนุ่มเจษเองรวมถึงหนุ่มไบเบิลด้วยครับที่ทั้งคู่นั้นลงทุนเปลืองตัวเปลื้องผ้ากันเลยทีเดียวครับ โดยส่วนของหนุ่มเจษนั้นนะฮะลงทุนเปลื้องผ้าเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวพร้อมกับผ้าห่มนะฮะที่ห่มไว้เพื่อปิดส่วนจุดซ่อนเร้นนั่นเองขณะที่หนุ่มไบเบิลนั้นนะครับเรียกว่าอวดเรือนร่างอวด body แซ่บจนทำให้ลุกเป็นไฟเลยทีเดียวฮะและสิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้ถูกตั้งคำถามต่อครับว่าภาพของพระเอกดังอย่างหนุ่มเจษนั้นในยุคนี้ที่เหลือแค่เพียงชั้นในตัวเดียวนั้นได้ถูกวางรูปแบบการทำงานไว้เป็นแบบไหนแล้วกับช่องวันสัญญาการทำงานเป็นอย่างไรในยุคนี้พระเอกของทางช่องวันไม่จำเป็นต้องเหมือนพิมพ์นิยมสมัยก่อนแล้วหรือเปล่าเรื่องแบบนี้นั้นก็ต้องรอให้ผู้เกี่ยวข้องออกมาตอบคำถามด้วยตนเอง ซึ่งหากมองในภาพของผลงานที่จะออกมาแล้วนั้นเรียกว่าเป็นความแปลกใหม่และความท้าทายอย่างมากสำหรับนักแสดงและก็ตัวค่ายเลยทีเดียวซึ่งในซีรีส์แล้วหากร้อนแรงเหมือนดังตัวอย่างที่ออกมาหรือมากกว่าตัวอย่างที่ออกมาแล้วเรียกว่าก็ต้องเตรียมตัวตอบคำถามต่อไปอย่างแน่นอนก็ต้องจับตามองกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้บอกเลยครับว่าเรื่องประเด็นเรื่องคมๆนั้นนะฮะติดตามกันได้กับคมชัดลึกรีแคปคมบันเทิง สำหรับคลิปหน้านั้น Recap คมชัดลึกบันเทิงจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตกันอีก ต้องติดตามและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ